อะไรนะ กันนิกาอยู่ไหน เอาเลยเหรอ มามามา กันนิกาอยู่ไหน หัวใจ ที่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา กันนิกาอยู่ไหนอยู่อยู่ตราดอยู่ตราดประชุมประชุมวันนี้ไม่มาฝากไปฝากไปฝากเพลงไปหา ทำงานเขาบอกทำงานไป ไม่ต้องห่วงทางนี้ อะไรนะส่งตังมาอย่างเดียว นี่ แม่พูดมันหนูเป็นคนเห็นแก่เงินน่ะ แต่ก็จริงแหละแต่ก็จริง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใช่ทำงานอะไรนะแม่ทำงานไปก็ส่งเงินมาอ๋อ ดูเป็นลูกกตัญญูมากเลยขอบคุณครับทำงานเลี้ยงลูกคนที่สามเนี่ย ขอบคุณครับ แม่เราจะหนาวแล้วเหรอ ฟันออกปาก ไม่ใช่อย่าไปว่าอย่างนั้นเราไม่ได้ฟันเหยิน ฝากจะไปสารด้วยจ้าจ้า ครับขอบคุณครับเมื่อวานเมื่อวานไปเดินเจอคุณลุงคนหนึ่งแล้วคนเยอะมากไงคนเยอะมากเดี๋ยวรับอะไรกันขอบคุณครับ เอาเอาเอาตังค์ไปเอาตังค์เอาตังค์ก่อน ขอบคุณครับ จ้ะเมื่อวานไปเดินทีนี้ หนูไม่ได้โกนหนวดโกนเขาหนูก็หนวดเขาก็ขึ้นไงหนูก็เลยสภาพหนูก็เลยไม่อยากจะแบบ เอ่อไม่คิดว่าคนจะจำได้ หนูก็เดินไปเขาก็จ้องหนูแล้วหนูว่าทำไมลุงคนนี้จ้องเราตลอดเลยวะ เดินเขาเดินมาเขาตะโกนเลยคนเยอะมากนักร้องมาเนี่ย หนูก็ฮะ นักร้องมาเนี่ยอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ มีคนทักบ่อยหน้าคล้ายๆครับ แล้วเขาก็พูดโอ้โหเหมือนมากเลยดูดิมันเหมือนยันแว่นน่ะ เหมือนยันแว่นน่ะ อะไรนะ มูสาต้องมูสาเพราะสภาพเราไม่ไหว แค่เดินไปเล่นๆเฉยๆไม่คิดว่าคนจะจำได้ไง แล้วเขาก็เขาก็ยังไม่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 ละความพยายามเดินไปหาเมียเขาบอก เนี่ยไอ้ที่ประกวดนะหน้ามันเหมือนมากเลย แว่นก็เหมือนยิ้มมันก็เหมือนแต่ไม่ใช่ว่ะแต่ไม่ใช่ ต้องขอโทษลุงด้วยนะครับสภาพผมไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่โกนหนวดโกนเขาขอบคุณมากครับ อะไรนะฮะ แม่อ้อยฝากมาเหรอครับ ขอเป็นโปรดเถิดดวงใจด้วยนะฮะขอบคุณครับ โอเคครับแม่อ้อย โปรดเถิดดวงใจ โปรดได้ฟังเพล งนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอุ้ยมีใครกระซิบอยู่ข้างหลังด้วย อย่าด่วนทอดทอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนาง เออพี่หนุ่มหนิงกับแม่อ้อยนี่ก็หน้าคล้ายกันเหมือนกันนะมองไกลๆอ่ะ เหมือนญาติกันเหมือนกันนะ จ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าได้คนได้คนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้เลยฮะ ขอด้วยได้ไหม เดี๋ยวให้ก่อนอ่ะ คนแบกรัก แบกคอนทอนฮุก เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม เอาใหม่แล้วขัดจังหวะเนี่ย เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเมื่อเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวาน จับใจ ขอบคุณครับ ฮะขอบคุณครับมี conductor ลากให้ด้วยเอาหวานเอาเท่านี้เอาเท่านี้เอาหวานเท่านี้ ทำหวานมากนี้เบาหวานขึ้นตาแล้ว จ๋า ขอเพลงเลยนะ ให้บางกะปิ เพลงเธอยืนคอยใคร เธอใครใครยืนคอยใคร อ๋อท่อนนี้เหมาะกับเขา เธอมายืนคอยใคร ต้องการแค่นี้ ต้องการให้ถามและตอบแค่นี้ ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่ายสี่โมง อ๋อเราต้องการแค่นี้ต้องการแค่เราคุยกันแค่นี้ พูดง่ายกว่าแม่ อ๋อไปญี่ปุ่นด้วยครับเยพรไปญี่ปุ่นจ้ะเอาหนุ่มญี่ปุ่นมาฝากไม่เอานะ จ้ะจ้ะเอาหนุ่มญี่ปุ่นมาฝากไม่เอานะยายพร อะไรนะฮะ เอฟ ซี รวมรวมรวมภาค รวมภาคเลยฮะ ครับภาคไหนครับเนี่ย ภาคกลางฮะ ภาคอวสานเลยฮะไม่ไม่ยังไม่อวสาน ภาคพิสดารเลยฮะ ไม่ไม่น่านะฮะมีแต่คนหน้าตาดีๆแม่ไม่พิสดารนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับสรุปภาคไหนบ้างครับเพลงพี่หนิงก็ไม่ร้องทีนะ ขอบคุณครับ จำได้ครับคุณแม่อ่า สอนเพชรมีเพียงก็แค่เสียงเพลง ไม่ขี่รถเก๋งติดแอร์บีบแตรเรียกน้อง คนเรียกไอ้ทันบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทองอาชีพก็แค่นักร้องไม่ใช่เจ้าของภาษา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับรู้สึกถูกชะตากับชายหมวกดำแปลกๆครับผมฮะ สั่งได้สั่งแล้วเหรอฮะครับเพลงในคลังเหลือเยอะเลยแม่หนึ่งนะ ไปต่อเลยจ้ะ ต่อแล้วพี่อะไรนะ หมวกดำแม่ไปขอให้ แม่ไม่ต้องขอหรอก รุ่นนี้เดี๋ยวควงเชือกไปดึงมา ใครนะฮะ อาม่าขอบคุณครับ อาม่าใกล้ๆไม่เดินมาหานะครับนี่เดียวเอง อะไรนะ มือสั่น มือสั่นก็เดินได้ครับขาไม่สั่น อ๋อได้ครับอาม่ามาเลยฮะเชิญเลยครับอ่า แต่ขาสั่นก็ว่ากันนี่แค่มือสั่นเฉย ไม่เป็นไร ไม่ต้องถ่ายก็ได้ถ่ายหน่อยฮะ ขอบคุณครับ ครับ อาม่าไม่ฟังใครแล้วจังหวะนี้ ไม่ฟังใครเลย ขอบคุณครับมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้ำตาไหลเลยนะฮะขอบคุณครับ จะร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้นะครับ ครับผมจำได้ฮะขอบคุณครับอาม่า ไม่สั่นแล้วนะม่านะ สั่นกว่าเดิมอีกเอ้า ขอบคุณครับแม่ แหม ครับ ก็รู้เราเป็นนักแสดงนะ โลกมีความหมาย อุตส่าห์ทำผมหมวยนะคะมาไม่ร้องไม่ได้แล้ว จากวันที่ใจเราใกล้ ชิดกัน เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งกาเชิญแค่นี้ แค่นี้นะให้มันอยากต่อให้มันอยากอยากอยากต่อ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้เลยฮะ ขอบคุณครับ จ๋าอะไรนะ เพลงหวงท่อนจะขาดใจต้องแต่ธรรมเนียมของไรอันต้องถ้าขอเพลงต้องยืนฟังด้วยแม่แม่ต้องยืนฟังหน้าด้วยนี่มาเร็ว มาเร็วๆคนสุดท้ายคนสุดท้ายเนี่ย ท่อนเพลงหวงท่อนขาดใจ พี่คงขาดใจ ตั้งแต่อยู่ตรงนี้ หากแม้เจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไปรักใคร ขอบคุณครับ แถมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนไหนฮะอ๋อเหรอ ถ้าอยากให้รู้ว่ารัก โนยเตา ฝรั่งเขาฟังไม่ออกอ่ะ โอเคจะขายต่างชาติซะหน่อย เผื่อได้ไปต่างประเทศ โนยเตากะตอกิตอกะเซ กาโม แค่อยากให้รู้ ว่าฉันคนนี้รักเธอ แค่นี้ ให้มันยังอยากต่อเลยงานหน้าจะอยากฟังอีก